โอ้โหดูครับอาวุธแกตื่นเข้ามาเตะมาเจอต่อยคืนครับผมนี่ฮะซ้ายมาขวาไปซ้ายมาอีกทีนึงมาสิถีบไปครับผมโอ้โหสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ muay thaiฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีพาทุกท่านย้อนไปในปี สองพันสอง ครับวันนี้ไปชมการแข่งขันระหว่างครูขาวผ่องเล็กลูกสุรธรรมครับปะทะกับครูสกาโบกี้ครับผมนี่ฮะ Jean Charles Skarbowsky นะครับผมเป็นนักชกฝรั่งที่บอกได้เลยว่าคนไทยเรายอมรับว่าเป็นนักชกที่ต่อยมวยไทยได้เก่งที่สุดคนหนึ่งนะครับผมนี่ฮะที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับอ่าประเทศของทางสกาโบกี้เลยนะครับเดี๋ยวลองชมกันดูครับผมการแข่งขันนะครับผมเจ็ดยกยกละสองนาทีครับนี่ฮะยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นครับเดินเข้าหาเป็น ไอ เอส เค Kickboxing นะครับไม่มีศอกนะฮะหมัดเท้าเข่าได้ครับผมถีบไปครับผมนี่ฮะโอ้ยเตะมาเตะคืนสูงขึ้นไปครับโอ้โหเกือบโดนเหมือนกันนะครับแต่ว่าดึงหลบได้ฮะเตะซ้ายไปครับผมหมัดมาครับผมสกาโบกี้ครับสกาโบกี้นี่เดินทางมาฝึกอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมอยู่ค่ายจ็อกกี้ยิมครับผมอยู่ค่ายเดียวกับทางครูแสนชัยครูสมรักนะครับครูเลิศศิลาอะไรพวกนี้นะครับฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับส่วนครูขาวผ่องเล็กนี่ก็โอ้ค่ายศิลาชัยนะครับผมนี่ฮะทิมไปครับผมโอ้ยดึงหลบมาได้สวยครับเดินเข้าหาดูฮะรอยสักที่ข้างหลังของสกาโบกี้ครับผมเป็นรอยสักที่พุทธคุณเลยนะครับผมเตะซ้ายสูงขึ้นไปอีกทีนึงเกือบโดนฮะเดินเข้าใส่ครับผมโดนถีบสกัดไว้ฮะสองทีครับเดินเข้ามาต่อยท้องขึ้นบนแล้วเตะล่างครับโอ้ยดูฮะมาเป็นชุดครับโอ้เป็นสไตล์ที่ออกอาวุธได้เป็นชุดๆเลยครับเตะไปอีกทีนึงครับผมดึงหลบได้ฮะมวยขวากับมวยซ้ายครับผมจังหวะนี้ทีมทีมหมัดมาฮะต้องรอดูจังหวะอู้ดูครับผมเตะไปต่อยมานะครับผมโอ้ยคือถ้าไม่นับหน้าตาแกที่เป็นฝรั่งเนี่ยคืออาวุธการออกอาวุธต่างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนนักชกไทยล้วนๆเลยครับผมดูครับทิ่มหมัดมาโดนถีบสกัดไว้ครับผมส่วนทางครูขาวผ่องเล็กครับผมก็โอ้โหเป็นยอดนักชกไทยอยู่แล้วนะครับผมฉายาแมงมุมดำครับการตีเข่าเนี่ยจับตีเข่าได้ดีมากดูครับหมัดมาหนึ่ง สอง สามฮะดึงหลบมาครับ เดินเข้าหาเตะเจาะยางพับนอกมาทีนึงครับสกาโบกี้ฮะสกาโบกี้นี่เคยได้แชมป์คิงคัพที่เมืองไทยด้วยนะครับโอ้โหดูฮะแข้งซ้ายมาแข้งขวาไปครับอาวุธทันกันจริงๆครับทิมหมัดมาฮะทิมหมัดมาอีกทีนึงดึงหลบได้ฮะโอ้อีกสิบสี่วิครับผมยกอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมแต่ว่าจำนวนยกเยอะครับเจ็ดยกทิมหมัดไปเตะแข้งซ้ายสูงขึ้นไปครับผมแต่ว่าเจอหมัดไล่เข้ามาเหมือนกันโอ้ยมาเป็นชุดเลยฮะครับผมจังหวะนี้ฮะหมดยกที่หนึ่งครับผมดูกันต่อในยกที่สองเลยนะครับโอ้โหยกที่หนึ่งมานี่แลกอาวุธกันมันจริงๆครับผมสนุกเลยฮะครับผมกรรมการจับมือชกครับเดินมาถีบสกัดไว้เตะพับนอกมาครับผมสกาโบกี้ครับ ดีกีนี่มวยไทยนะครับผมแชมป์มวยไทยยุโรปสามสมัยครับแล้วก็แชมป์ kickboxing อีกนับไม่ถ้วนฮะ เดินมาครับ เตะซ้ายไปอุ้ยรุนแรงเลยครับผมนี่ฮะอัปเปอร์คัตมาครับพยายามจะใช้หมัดนะครับผมสกาโบกี้ครับ เดินลุกเข้ามาเจอทิ่มไปครับโอ้ยเตะขาพับนอกมา นี่ฮะพับนอกไปแล้วเจอหมัดซ้ายไปเช่นกันครับผมแข้งซ้ายสูงขึ้นไปครับผมอุ้ยเกือบโดนก้านคอนะฮะผมสกาโบกี้ เนี่ยฮะครูขาวผ่องเล็กแกออกอาวุธระยะสั้นก็ได้เออสูงนะครับผมเตะสูงแบบระยะใกล้ๆดูครับโดนโดนอัปเปอร์คัตแล้วเตะคืนเหมือนกันฮะ ต้องระวังหมัดให้ดีนะครับผม อืม เตะมาครับผมเจอหมัดแล้วอุ้ยเตะตามครับผมโอ้โหดูครับผมหมัดเหวี่ยงแล้วเตะซ้ายตามเลยนะฮะ โอ้โหเดินบี้เข้ามาถีบสกัดไว้ครับถีบคืนไปเหมือนกันฮะเอาฮะตอนนี้วนออกมาครับผมครูขาวผ่องเล็กครับอุ้ยโดนหมัดของทางสกาโบกี้เช่นกันครับครูโรเบิร์ตแกนโนโยสิงห์นี่เคยโดนมาแล้วนะครับผมเคยโดนสกาโบกี้น็อกมาแล้วนะฮะ เดินเข้าไปครับ นี่ฮะถีบสกัดไว้ถีบไว้ก่อนครับผมจู่ครับผมหมัดมาเป็นชุดแล้วเตะขึ้นมาครับโอ้โหว่องไวจริงๆฮะอาวุธแกได้ตลอดเลยนะครับผมมาจากทุกมุมเลยฮะเจอแข้งซ้ายคืนไปเหมือนกันเอาครับความหนักก็ทางอยู่ทางครูขาวผ่องเล็กครับแต่ว่าความไวครับผมอยู่ทางสกาโบกี้ครับ เดินอืมซ้ายไปครับผมดึงหลบได้ครับผมเอาฮะไม่เป็นไรครับผมแยกออกมาครับ โอ้โห เตะซ้ายสูงเข้าไปบล็อกได้อยู่ครับถีบมาฮะ ครูขาวผ่องเล็กครับผม โดนเตะขาเตะขา ซ้ายไปอีกทีหนึ่งไม่ถึงฮะ ถีบสกัดไว้ เอาครับผมจังหวะนี้สิบห้าวิอุ้ยหมัดขวาไปเกือบโดนครับผมห้ามจับขานะครับโอเคฮะ การว่าไงฮะเดินลุกเข้ามาถีบไว้ฮะถีบไว้อีกทีนึงเดินมาอุ้ยต่อยางไปครับผมสองที ถีบอุ้ยกระเด็นเลยครับผมโอ้โหชองสคาโบกี้ฮะโอ้โหสุดยอดครับผมยกที่สองก็ยังดูเดือดเช่นเคยครับมาดูกันต่อที่ยกที่สามครับนี่ฮะ อืม ก็ดีนะครับผมระยะสั้นๆนะครับผมสองนาทีแต่ว่ามีเวลาพักเหนื่อยฮะถีบมาครับผมเดินเข้ามาโอ้ยโดนถีบสกัดไว้ตลอดเลย โอ้ใช้ขาหน้าได้ดีมากครับผม แข่งซ้ายไปโดนถีบสกัดไว้เหมือนกันโอ้โห โอ้ยหมัดซ้ายไปครับผมนี่ฮะอยู่ๆก็จ้วงครับผมเดินถอยมาครับผมเดินย่างสามขุมเข้ามาเจอแข้งขวาไปครับอืมขวาคืนมาสองทีครับผมเบิ้ลมาสองทีเลยต่อยท้องมาครับผมเอาแล้วครับผมต่อยมาบนอืมต่อยไปโอ้ยกรรมการว่าไงครับแยกออกมาก่อนครับเมื่อกี้โอ้โหเกือบ ถ้าต่อยไปอีกนิดนึงระวังจะโดนศอกนะครับผมเดินเข้าหาโดนเตะเจาะยางพับนอกมาครับเดินเข้าไปหมัดซ้ายแล้วขวาครับอืม โอ้โหตื่นเต้นฮะถีบสกัดขาไว้ครับผมเดินลุกเข้าไปเตะขวาไปครับผมอืมว่าไงฮะเก๋าฟันยางหลุดนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราสักครู่ครับผมให้ล้างฟันยางก่อนนะครับ โอ้โหมันจริงๆนะครับนี่ฮะทางผู้ชมว่าไงครับผมสองยกที่ผ่านมานี่ให้ใครเป็นฝ่ายนำฮะ ครับจังหวะนี้เดินเข้าไปโดนเจาะพับนอกครับผมถีบมาฮะโอ้โหดูครับอาวุธแกเดินเข้ามาเตะมาเจอต่อยคืนครับผมนี่ฮะซ้ายมาขวาไปซ้ายมาอีกทีนึงมาสิถีบไปครับผมโอ้โห เอาครับผมคุณมีแข้งของคุณผมก็มีแข้งของผมครับเดินบี้เข้าใส่ครับผมโดนถีบไว้ฮะ ครูขาวผ่องเล็กเตะไปเจอเตะคืนมาเหมือนกันโอ้โหต่อยซ้ายไปครับผมนี่ฮะโอ้โหหลอกต่อยครับเดินเข้ามาอยู่ๆก็พุ่งต่อยเลยฮะ เอาครับผมชองก็เดินลุกเข้าใส่ครับผมโอ้โหนี่ฮะอืมดูครับต่อยท้องมาครับ อุ้ยเหวี่ยงหมัดมาโอ้ยต้องระวังเลยครับผมเหวี่ยงมาทั้งไหลฮะเตะไปเจอเตะคืนครับอืมเดินบี้เข้าใส่แล้วครับผมครูขาวผ่องเล็กต้องวนหนีก่อนนะครับผมนี่ฮะโอ้ยดูครับผมระยะสั้นๆครับผมขึ้นไปเลยฮะโอ้แกเตะระยะใกล้ๆได้สวยจริงๆครับผมเตะมาครับผมยังติดบล็อกอยู่ครับต่อยซ้ายไปเจออัปเปอร์คัตแล้วต่อยเหวี่ยงคืนมาครับผมเนี่ยดึงหลบแล้วอัปเปอร์คัตครับโอ้โหหมดยกที่สามครับโอ้ยสนุกอีกแล้วครับเอาฮะมาดูยกที่สี่กันต่อครับผมว่ายังไงครับโอ้ยมีเจ็ดยกนะครับผมสำหรับเอ่อมวยไฟนี้ฮะลองดูว่าจะเป็นยังไงครับเดินเข้ามาโอ้ยจับไว้ฮะแยกออกมาก่อนครับผม นี่ฮะไม่เน้นก่อตีเขาเตะขวามาครับผมเตะขาด้วยฮะต่อยไปครับผมครูขาวผ่องเล็กครับลัดเอาไว้แล้วผลักออกไปครับ นี่ฮะ เดินมาเจอเตะขาครับผมอืมเตะไปโดนถีบสกัดไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาหมัดมาครับผมซาโบกี้ครับอืมออกไปฮะจังหวะนี้เตะซ้ายไปโดนอัปเปอร์คัตหนึ่งสองสามโอ้มาเป็นชุดเลยครับผมหมัดเหวี่ยงมาเป็นชุดโดนต่อยไปครับผมอุ้ยหน้าหงายเลยครับผมครูขาวผ่องเล็กนี่ฮะอุ้ยสวยมากครับผมจังหวะนี้ฮะเดินถอยแล้วก็เตะขวาขึ้นไปก้านคอครับโอ้โหโดนกำลังโดนต่อยเลยนะครับลุกไล่ดีๆเนี่ยโดนแข้งขวาเฉยเลยนะฮะอย่างที่บอกครับผมแกเตะแบบระยะใกล้ๆเนี่ยได้ดีจริงๆครับเดี๋ยวเราลองดูภาพช้ากันสักหน่อยนะครับผมโอ้โหลูกนี้สวยจริงๆครับ นี่ฮะจังหวะนี้ฮะที่ต่อยต่อยมาแล้วนี่ฮะแข้งขวาสวนกับหมัดขวาที่กำลังจะต่อยมาเลยครับโอ้โหดูครับผมนี่ฮะตาลอยเลยครับผมหน้าสั่นเลยฮะโดนเข้าไปเต็มๆก้านคอครับนี่เป็นจังหวะที่ลุกไล่อยู่แล้วนี่ฮะหมัดมานะผมโดนต่อยแล้วครับผมแล้วก็กำลังลุกไล่มาดีๆครับเจอโอ้โหแข้งขวาอยู่ๆก็หวดสูงขึ้นมาดูมุมนี้ครับผมนี่ฮะโอ้ยน็อกลงไปเลยนะครับผมสกาโบกี้ครับโอ้โหครูขาวผ่องเล็กเอาชนะไปได้อย่างสวยงามครับผมโอ้โหทำได้ดีจริงๆครับโอ้โหวันนั้นฮะนี่ฮะโอ้แล้วก็ลุกขึ้นมาก็นี่ฮะน้ำใจนักกีฬาครับผมเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมที่ต่อยกันเต็มที่ครับโอ้โหทางสกาโบกี้นะครับผมปัจจุบันก็เปิดยิมนะครับผมอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับยังจัดมวยจัดอะไรได้ครับต่อยเคยต่อยกับทางครูบัวขาวด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ทางครูขาวผ่องเล็กนะครับผมก็ไปเดินทางไปฝึกสอนอยู่ที่อิตาลีนะครับผมลูกศิษย์เขาคนหนึ่งเลยเนี่ยถ้าถ้าเกิดพูดไปนี่คนที่ติดตามมวยน่าจะรู้นะครับนั่นคือเปโตเซียนนั่นเองนะครับผมเป็นลูกศิษย์ของครูขาวผ่องเล็กครับโอ้โหนั่นเป็นหนึ่งอีกหนึ่งนักชกไทยแล้วก็ศึกกันที่มันมากจริงๆนะครับผมสำหรับไฟนี้ครับถ้าเกิดชอบคลิปมันๆแบบนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม muay thai HERO ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Après euh, le succès.